สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมากับเรารายการจารย์ตุ้ย with Art EP 29 นะครับ
ว้าวเลขสวย
วันนี้จะเปลี่ยนประเทศกันบ้าง
ฮะ
ไปฝรั่งเศสกันนะฮะ
ครับ
ก็มีพิพิธภัณฑ์หนึ่งน่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ซึ่งคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นี้เท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นสายศิลปะ ที่แบบชอบด้วยนะ ชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า
ถ้าเกิด
Orangery
อ่านเป็นภาษาอังกฤษ
นะครับ
ถ้าเกิดอ่านฝรั่งเศสไอ้ตัวเรนมันออกเคน
อ๋อ Orangery
ออกไม่ถูกว่า ยากหน่อย
ครับ ก็
Orangery นี่แหละง่ายดี Orange ส้ม
ครับ
นะครับ
ซึ่งมันมีผลงานของระดับ ศิลปินที่อยู่ในยุค Impressionist ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของ ชื่อว่าคราโมเน่ใช่ไหม
แล้ว โมเน่เนี่ยมันเป็นงานสุดท้ายที่หลังๆนะฮะขอเล่านิดนึงตอนที่ไป
ครับ
ปารีสครั้งแรกมาสัก30 ปีที่แล้วเนี่ย นะก็ไปดูที่นี่ที่นี่ไม่ดังเลยนะไม่มีใครรู้จักเลย
คือ
ไม่มีใครรู้จักเลยแบบ
เข้าไปซื้อตั๋วก็ง่าย ไม่ต้องทำจอง
โอ้ไม่มีคนเลย
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ใช่แล้วแบบว่าเสียดายมากแบบอะไรรูปโมเน่ยิ่งใหญ่ไปเก็บไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะก็ เรียกว่า ในที่สุดเนี่ยก็มีการ คงโปรโมทเยอะขึ้นโมเน่ดังขึ้นอะไรก็มีคนแบบว่า เรียกว่า มาดูเยอะขึ้นนะฮะมาแบบมาอะไรต่างๆนี้เยอะขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำให้ดังมากแล้วในที่สุดเนี่ยพี่ว่าเขาเพิ่มคอลเลกชัน
อืม ครับ
ทีนี้เล่านิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปรูปแรกที่จะได้คนจะเห็นภาพเนี่ยนะมันยิ่งใหญ่มากก็คือ มันเป็นการตกลงกัน ระหว่างคอมมอนเซอร์นะฮะคอมมอนเซอร์นี่ในที่สุดเนี่ย เป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนโมเน่
ครับ อืม
นะช่วงตกลงกันนี่นะเขาน่าจะเป็น คล้ายๆเจ้าเมืองของปารีส
อืม
นะครับถ้าลำดับผิดก็ขออภัยแต่เป็นอันว่า
ครับ
เขาบอกว่าอยากให้โมเน่เนี่ยทำงานชุดหนึ่งที่พิเศษหน่อย
อืม
ที่เรียกว่า ยิ่งใหญ่แรงถึงสันติภาพอะไรก็แล้วแต่นะมีไอเดียให้
อืม
แล้วโมเน่ทำตอนนั้นอายุ80กว่า
อืม
โอ้
ครับ
อาร์ตเอางี้อาร์ตรู้ไหมว่ารูปยาวที่สุดที่จะทำในซีรีส์นี้ยาวที่สุดเท่าไหร่17นี่ดูที่อาร์ตไปดูนี่ก็10กว่าเมตรหมด
อืม
17นี่หมายถึงว่าจากนี่เลยประตูรั้วที่ไปเรียบร้อยแล้วนะ
อืม อืมอืม
ใหญ่มาก
ครับ
นะฮะแล้วที่มันยากก็คือว่าการสร้าง harmony เรียกว่าความกลมกลืนของสุดอีกด้านหนึ่งไปสู่สุดอีกด้านหนึ่งเข้าใจปะ
ฮะฮะ
โอ้โหแบบมันสุดๆเลย
อืมอืม
นะครับแล้วก็ทำเป็นเยอะแยะไปหมด แล้วพอหลังจากทำเสร็จเนี่ย ปรากฏว่าโมเน่ไม่ให้
อืม
ยื้อมาเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ
ไปเอาได้หลังจากโมเน่ตาย
อื
<laughs> เมียถึงยอมให้อะไรตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวเนาะแล้วก็มันยิ่งใหญ่มากนะฮะรูปนี้แล้วก็พูดถึง
ม อืมอืม
genius จริงๆแล้วเป็น abstract แล้วมันก็จะเป็น
อืม
เขาก็จะเขียนไว้นะฮะเช้าสายเนี่ยอันนี้ก็16 17 เมตรนะอันนี้ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ต้องการทำเป็นวงรีเพื่อเราจะห้อมล้อมเหมือนเราอยู่ในบรรยากาศบึงบัวเข้าใจไหม
อืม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 
นะฮะห้อมล้อมอยู่ในบรรยากาศบึงบัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ Orangery อันที่เนี้ยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมแล้วก็อันหนึ่งที่พี่อยากตั้งข้อสังเกตนะฮะถ้าเราเห็น Water Lily ของโมเน่เนี่ยอาร์ตรู้ไหมว่าโดยปกติหลัก landscape อะไรบางอย่างมันหายจาก landscape ของโมเน่ที่ไม่เหมือน landscape ของชาวบ้าน เคยได้ยินพี่เล่าเรื่องนี้ไหม
อืมท้องฟ้าเหรอฮะ
ใช่
อืม
แล้วท้องฟ้าอยู่ไหนอยู่ในน้ำ
อืม
ท้องฟ้าไม่ได้หาย
อืม
แต่มันมีรูปของท้องฟ้า reflect อยู่ในน้ำ
อ๋อ
และนั่นเมื่อเราดูรูปเนี่ยเรา naturally
อืม
รู้สึกเลยว่ามันครบซึ่งที่เป็นรูปที่ผิดปกติ
ครับ
get ปะ
อืมเก็ตครับ
นี่คือ genius เข้าใจยัง
อืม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 
คือเรารู้คือปกติเราดูเราก็ต้องมีขอบฟ้าขอบอะไรอันนี้ขอบไม่มี
ครับ
แต่เหมือนก็ขยับกล้องลงมาแทนที่อาร์ตปกติอาร์ตถ่ายพระอาทิตย์ตกอาร์ตก็จะมี horizon
ครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกอันนี้คือเขาขยับลงมาหน่อยนึง get ไหม
เก็ตครับ
ให้เห็นแต่น้ำ
อืม
แล้วถ้ามาถามว่าทำไมเราไม่รู้สึกขาดอะไรเพราะเราเห็นครบอ่ะ
อืม
เราเห็นเนี่ยขอบต้นไม้ บางรูปเนี่ยเห็นขอบดินด้วย
อืม
แล้วก็เห็นท้องฟ้าด้วยแต่ท้องฟ้าที่ไม่ใช่ท้องฟ้าจริงแต่เป็น reflection ของท้องฟ้าเข้าใจปะ นั่นคือความ
อืม
genius invention ของโมเน่ที่พี่ว่าสุดเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้คืออันหนึ่งที่ชอบมากแล้วก็มันจะมีเดี๋ยวท่านไปดูนะครับจะมีเช้าสายบ่ายเย็น
อืม
แล้วก็แสงก็จะเปลี่ยนไป อย่างที่บอกที่มัน genius เพราะมันใหญ่มาก
เหมือนในพิพิธภัณฑ์นี้เขาแบ่งเป็นสองห้องนะอาจารย์ ก็แบ่งเป็นน่าจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ที่อาจารย์บอกอะ
ก็ลองไปอ่านดูนะเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยเราอาจจะวนไปเงี้ยอาจจะวนซ้ายวนขวาอะไรก็แล้วแต่
เช้าสายบ่ายเย็นนะ อืม ครับเขาก็แบ่งชั้นนั้นเป็นชั้นของผลงาน ของโมเน่อย่างเดียวเลยชั้นนั้น
ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี ลงไปชั้นใต้ดินแต่ว่า museum ที่นี่เล็กๆนะอาจารย์ไม่ใหญ่
ใช่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่มันเป็นเก็บคือที่สุดของ
อืม
True ของ genius ของความเป็นโมเน่
ครับ อืม ครับ
นึกออกไหม นะเนี่ยอย่างรูปนี้เห็นไหมฮะว่า มันเราก็เฮ้ยนี่ไงไอ้ horizon น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็แต่เอาไปไม่ถึงฟ้าอ้าวฟ้ามันอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืมอืม
นี่เป็น composition ที่หลอกไปหลอกมาที่มหัศจรรย์มาก
อ่าน่าสนใจครับ
แล้วก็พี่ทิ้งรูปสุดท้ายไว้ให้ก็เป็นรูปที่
อ่า
ไม่มีหลายรูปนะฮะอันนี้น่าจะเป็นแหมขอโทษที่ลืมชื่อไปนิดหนึ่งก็เป็น expressionist
อ่า
มีรูปดีๆอีกหลายรูปเลยตอนที่พี่ไปเนี่ยอย่างที่บอกไม่มั่นใจเขาลืมมาแลกไปเลยหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่มีรูปของเรนัวหลายรูปมาก
ครับ
แล้วก็มีรูปของ ที่ดังของเซซานคนนั่งเล่นไพ่
ครับ
นะฮะซึ่งก็ไปดูได้เลยไม่ควรพลาดเลยอันนี้คือถ้าใครชอบ
อืม
Impressionist และโมเน่
ครับ
อันนี้คือที่สุด
อืม
ที่สุดอันหนึ่งของที่สุด
ช่วงที่ผมเข้าไปเนี่ยเห็นเขามีเป็น ศิลปะของปิกัสโซอยู่ที่นั่นด้วยนะฮะอาจารย์เขาเหมือนไปเอามาบางส่วนอะไรเงี้ย
โอ้เยี่ยม อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยน
จัดแสดงเป็นแบบชั่วคราว temporary อย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
อืม
แนะนำเลยแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ก็คงมียังหาไม่เจอเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของเล่มยาวเลยนะฮะเกือบเมตรแล้วก็เปิด
ฮะ ครับ
เปิด เปิดอย่างเงี้ย
อืม
เก็บรูปเหล่านี้ไว้ซึ่งมหัศจรรย์มากสวยจริงๆฮะยิ่งใหญ่มาก
อืม ครับ
นะครับพลาดไม่ได้ปารีส
โอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน museum ที่ถ้าหาโอกาสไปชมกันนะฮะก็จะถือว่าเป็นผลงานหนึ่งที่อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตของโมเน่
ครับ
นะฮะแล้วก็ถือว่าเรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยว่าได้นะฮะอาจารย์
ครับผม
ก็โอเคเรา มีโอกาสไปชมกันนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ